สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะพาเพื่อนๆมารู้จักกับรถยนต์ขนาดเล็กสุดฮิตอีกรุ่นหนึ่งที่ครองใจคนใช้งานในเมืองมาอย่างยาวนาน และในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ Maruti Suzuki ก็ได้ส่งรุ่นปรับโฉมใหม่ของรถยนต์คันนี้ออกมาให้เราได้ตื่นเต้นกันอีกครั้งใช่แล้วครับเรากำลังพูดถึง Maruti Suzuki Alto แปดร้อย รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ที่กลับมาพร้อมดีไซน์ทันสมัยขึ้นภายในปรับปรุงใหม่ พร้อมเทคโนโลยีที่ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่มากยิ่งขึ้นและที่สำคัญยังคงจุดแข็งเรื่องความประหยัดน้ำมันและราคาที่เข้าถึงได้ง่ายเหมือนเดิม เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอกก่อนเลยนะครับ Maruti Suzuki Alto แปดร้อย สองพันยี่สิบห้า มาในรูปทรงที่ดูทันสมัยกว่าเดิมอย่างเห็นได้ชัดเส้นสายตัวรถดูโฉบเฉี่ยวมากขึ้น กระจังหน้าได้รับการปรับให้กว้างขึ้นเล็กน้อย พร้อมลวดลายที่ดูสปอร์ตขึ้นไฟหน้าทรงใหม่ดูเฉียบคมและทันสมัยมากขึ้น ซึ่งแม้จะยังคงเป็นแบบฮาโลเจนแต่ก็ให้แสงสว่างได้ดีในเวลากลางคืนไฟท้ายเองก็ถูกดีไซน์ให้ดูกระทัดรัดแต่สะดุดตาและในบางรุ่นยังมาพร้อมกับล้ออัลลอยที่เสริมลุคให้ดูพรีเมียมมากขึ้นกว่ารุ่นก่อนอย่างชัดเจน แม้จะเป็นรถยนต์ขนาดเล็กแต่ Alto แปดร้อย สองพันยี่สิบห้า ก็ให้ความรู้สึกที่มั่นคง และคล่องตัวเมื่อขับขี่ในเมือง ด้วยขนาดตัวถังที่กระทัดรัดทำให้เหมาะมากสำหรับการใช้งานในถนนแคบหรือที่จอดรถจำกัด ไม่ว่าจะเป็นวัยรุ่นนักศึกษาหรือคนทำงานที่ต้องการรถไว้ใช้งานในชีวิตประจำวันรุ่นนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์มากๆด้านเครื่องยนต์ Alto แปดร้อย รุ่นใหม่ยังคงใช้เครื่องยนต์เบนซิน ขนาด ศูนย์จุดแปด ลิตร สาม สูบที่ให้กำลังประมาณ สี่สิบแปด แรงม้า พร้อมแรงบิดสูงสุดที่ประมาณ หกสิบเก้า นิวตันเมตร ซึ่งแม้จะดูไม่มากนักแต่สำหรับน้ำหนักตัวรถที่เบาเพียงราวๆ เจ็ดร้อยสามสิบ กิโลกรัม ก็ถือว่าเพียงพอสำหรับการใช้งานทั่วไป และสิ่งที่หลายคนชอบมากที่สุดคือเรื่องของความประหยัด น้ำมันที่ Maruti Suzuki ยังคงรักษามาตรฐานได้ดีเยี่ยม Alto แปดร้อย มีอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยที่ประมาณ ยี่สิบสอง ยี่สิบสี่ กิโลเมตรต่อลิตรเรียกได้ว่าขับไปไหนก็สบายใจไม่ต้องกังวลเรื่องเติมน้ำมันบ่อยๆเลยครับสำหรับระบบส่งกำลังมีให้เลือกทั้งเกียร์ธรรมดา ห้า สปีด ที่ให้ความรู้สึกสนุกในการขับขี่ และในบางประเทศยังมีเกียร์กึ่งอัตโนมัติ เอ เอ็ม ที มาให้เลือกด้วย ซึ่งเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่เหมาะสำหรับผู้ที่อยากได้ความสะดวกสบายเพิ่มขึ้นในเมืองที่มีการจราจรหนาแน่นมาดูภายในห้องโดยสารกันบ้างถึงแม้ Alto แปดร้อย จะเป็นรถไซส์เล็กแต่ภายในกลับถูกจัดวางอย่างชาญฉลาดให้ความรู้สึกโปร่งโล่งและไม่อึดอัดเบาะนั่งคู่หน้าออกแบบใหม่ ให้รองรับสรีระได้ดีขึ้น ส่วนเบาะหลังแม้จะเหมาะสำหรับสองคนมากกว่าสามแต่ก็สามารถโดยสารในระยะทางใกล้ๆได้สบาย แผงคอนโซลกลางมีการตกแต่งด้วยโทนสีทูโทน ให้ดูมีมิติไม่เรียบจนเกินไปและในรุ่นสูงสุด ยังมาพร้อมกับหน้าจอสัมผัส ขนาด เจ็ด นิ้วที่รองรับบลูทูธ ยู เอส บี และการเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟน ซึ่งถือว่าเป็นความหรูหราที่หาได้ยากในรถระดับราคานี้ นอกจากนี้ยังมีช่องเสียบชาร์จไฟ สิบสอง โวลต์ และลำโพงคุณภาพดีที่ให้เสียงชัดเจนพอสมควรเลยครับ ในเรื่องของเทคโนโลยี และระบบความปลอดภัย Maruti Suzuki ไม่ได้ละเลยเลยครับ Alto แปดร้อย รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับถุงลมนิรภัยคู่หน้าเป็นมาตรฐาน ระบบเบรก เอ บี เอส พร้อม อี บี ดี เข็มขัดนิรภัยแบบดึงกลับอัตโนมัติ และยังมีระบบเตือนการไม่คาดเข็มขัดนิรภัยสำหรับคนขับนอกจากนี้โครงสร้างตัวถังยังผ่านมาตรฐานความปลอดภัยใหม่ที่แข็งแรงกว่าเดิม เพื่อให้ผู้ขับขี่และผู้โดยสารมั่นใจได้มากขึ้นในทุกการเดินทาง อีกจุดเด่นของ Alto แปดร้อย คือราคาที่เป็นมิตรสุดๆ โดยในตลาดอินเดียราคาจำหน่ายเริ่มต้นที่ประมาณ สามแสนห้าหมื่น รูปีหรือคิดเป็นเงินไทย ก็ประมาณแค่แสนต้นๆเท่านั้นเองครับ แน่นอนว่า หากมีการนำเข้าในตลาดอาเซียน รวมถึงไทยราคาก็อาจจะเพิ่มขึ้นเล็กน้อยตามภาษี และค่าขนส่งแต่ก็ยังคงถือว่าเป็นรถยนต์ราคาประหยัดที่คุ้มค่ามาก เมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้รับ เมื่อเปรียบเทียบกับคู่แข่งในกลุ่มเดียวกันเช่น Renault เค ดับเบิลยู ไอ ดี Hyundai Santro หรือแม้แต่ Toyota Vigo แล้ว และ Alto แปดร้อย ยังมีจุดเด่นในเรื่องของต้นทุนการดูแลรักษาที่ต่ำอะไหล่หาง่าย และความประหยัดน้ำมันที่ดีกว่า ในหลายๆรุ่นแม้บางรุ่นจะมีเครื่องยนต์แรงกว่าหรือดีไซน์หรูหรากว่า แต่ถ้าคุณกำลังมองหารถที่ใช้งานง่ายซ่อมไม่แพงและคุ้มค่าทุกบาท Alto แปดร้อย ก็ยังคงเป็นตัวเลือกอันดับต้นๆที่ไม่ควรมองข้ามเลยครับ นอกจากนี้ Maruti Suzuki ยังมีเครือข่ายศูนย์บริการที่กว้างขวางในหลายประเทศ ทำให้เจ้าของรถสามารถมั่นใจได้ในเรื่องของการบริการหลังการขายไม่ว่าจะเป็นการตรวจเช็คระยะซ่อมบำรุง ต้องการคำปรึกษาต่างๆ ก็สามารถเข้ารับบริการได้สะดวกสบายสรุปแล้ว Maruti Suzuki Alto แปดร้อย ปี สองพันยี่สิบห้า เป็นรถยนต์ที่ตอบโจทย์คนเมือง หรือคนที่กำลังมองหารถคันแรกได้อย่างลงตัวด้วยขนาดกระทัดรัดประหยัดน้ำมันดูแลง่าย ราคาจับต้องได้และแม้จะเป็นรถเล็กแต่ก็ให้ความรู้สึกครบถ้วนไม่แพ้รถขนาดใหญ่ เลยครับใครที่กำลังลังเลว่าจะเลือกรถแบบไหนดี Alto แปดร้อย รุ่นใหม่นี้ถือเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามรับชมหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับรถยนต์รุ่นใหม่ๆ จากเรานะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ